สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงเด้อพี่น้อง มืดแล้วตอนนี้กะ เฮาสิมาก้อยไข่มดแดงกินนะคะ เอามาแต่บ้านใหม่พี่น้อง แม่น้องน้ำไปแหย่
ไข่มดแดงสดๆ พี่น้อง แม่ยังไต่อยู่งอมๆ อยู่
แม่น
โอ้
ความสดของมันพี่น้อง เฮาสิมาก้อยไข่มดแดง อันนี้คือเหยื่อของมันในวันนี้ มีต้นหอมผักชี ต้นหอม
คลิปต่อไปพี่น้อง เฮาสิไปต่อแมงซอนลองเบิ่ง
นี่
ในหนองเฮานี่แหละ ไปอันค่ำๆ พี่น้องเอ้ย ก็อะไรก็ได้ ไปทดสอบเบิ่ง
แม่น
ไปเบิ่งนำกัน สิเป็นแนวใด
รอชมเด้อพี่น้อง รอชมเด้อ
โอ้ย ไหลเดียวกันสามตัว ดัง
กำลังจะมาก้อยไข่มดแดงกินเด้อ
หลายคนก็อยากเบิ่งแล้วก็อยากไปลองเฮ็ด อ้าว พี่น้องมาเบิ่งกันใกล้ๆ เลยว่าใส่หยังใส่หยังลงไปแหน่
ใส่แป้งนัวแล้วก็น้ำปลา
ผงนัวลงไปเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำปลา แล้วก็โทษเด้อพี่น้องเด้อ ปิดดังเด้อ
พริกป่น
พริกป่น ข้าวคั่ว
ต่อไปข้าวคั่วพี่น้อง
สันนะ หั่นพริกสดใส่ลงไป เพื่อความสวยงาม
กระล่นพี่น้อง ปลาแดก
ปลาร้าใส่จักหน่อยหนึ่ง แม่มันยังไต่เลยสดๆ นะคะ แต่มันเค็มไป เพราะว่าไข่มดแดงเฮาหน่อยเนาะ ตามมันน่ะเด้อกะเอา ใส่อย่างละหน่อย เครื่องเคียง หอมแดง ฝั่งไทยฮ้องหอมแดง บ้านเฮาฮ้องหอมบัว หมากถั่ว ใส่ลงไปแล้วเนาะ ถือลงไปแล้วเด้อพี่น้อง ผักชี ต้นหอมผักชี นี่ แล้วก็คนๆ มา สีสันก็สิออกมาหน้าตาเป็นแบบพร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทาน มดแดงกระต่ายบัด <laughs> กินไข่มัน อาหารของเฮาในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก้อยไข่มดแดง เมนูแซ่บๆ แล้วเฮาก็สิมาซิมมัน เบิ่ง
นี่พี่น้อง
งามเนาะ มันอยากตรงอยู่เด้ เฮาซื้อ เฮาอันนี้แม่ไปแย่ เฮาซื้อมามื้อนั้นก็อยากดี แล้วชิมมัน แซ่บบ่ คือบ่อยากสมมันต้องใส่บักขามนำบ่
โอ้ยมันก็ส้มบ่แห้งเลย
โอเคพี่น้องพร้อมเสิร์ฟ ผักเฮากะเก็บมาจากสวนทั้งเบิดเลย
ปลูกผักกินเองพี่น้องประหยัดงบประหยัดทุน
ประหยัดงบ
ซื้อทีเดียวได้กินตลอดเลย
แม่นบักถั่วนี่อันซื้อมาเนาะ
บางทีเราก็เป็นแหละแต่จริงแต่มันบ่ทันใหญ่
เริ่มเป็นแหละ ต่อไปบ่ทันบ่ได้ซื้อแล้วเนาะ แกงเขียดมา <coughs> มื้อนี้เฮามีแกงเขียดพี่น้อง
แกงเขียดด้วยเนาะหอม
แกงเขียดแกงเขียด ใส่ผักดังขม
หอมผัก
ผักดังขมผักดังขม แม่
ถ้าเบิ่งซองน้องน้ำพี่น้องใต้มันไปต่อแมงซอน
แม่
หากเราบ่เน้นว่ามันได้ดอกพี่น้องแต่ว่าสิไปลองเบิ่งมันสิได้ผลบ่ ว่าอยู่ในหนองคำพูมันมีหรือบ่มี
เนาะลองต้องลองอยากรู้ต้องลอง เห็นบ่พี่น้อง เราต้องเอากระตุกใหญ่และมีแกงหน่อไม้อยากกินแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้เฮาก็เรือพี่น้องเรือ
แกงหน่อไม้พี่น้อง
แกงหน่อไม้ก็ยังเรือหลายมื้อนี้ เรือหลายแฮง เอา มากระตุกมา ผักของเฮาในวันนี้ แล้วก็อันนี้ ใส่แบบนี้
เรียบร้อยพี่น้องมาเด้อ
สวัสดีพี่น้องกินข้าวเด้อ
สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินก่อนกัน
แกงเขียดแม่กะย่าง ก้อยไข่มดแดงพี่น้องเมนูหลัก
เป็นที่ถัดบ่
บ่ มาพี่น้อง
เขาก็หนวดคือกันเนาะ
คือคนมีหลาย
ลงมากระตุก โอเคก็มาตัว
ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง
แม่กินบ่ได้ กินแล้วเจ็บตา
เป็นไอ กินแต่ขั้นคออะ
อายเหรอ
กินมึง กลัวชุกมันกินอยู่เลย
โอ้ดีมากคุณครับ ชิมมันแกงเขียดได้ไหมวะ
โทรศัพท์ อืม กดนะ
ทำไมรอบแรง
กินข้าว
เอาเลย เอาตายบ่
เอาชาตัวคมนะฮะ
ตัว
ตัวหนึ่งค่ะดิ
พี่ขาวอ่ะ
อืมฝากกลมๆหน่อย
แต่เราที่เลิกเคยทางกันได้นี่นะนี่หัว
โอ้ยมันทันเต็มใช่ไหมชอบปลาโพเชนน่ะ
อืม
มันเต็มก็จะเอาเมื่อใครเนาะ
ขาวขึ้นเนี้ยมันก็เย็นบ่
อืม มันก็เย็นมันก็เย็น พอแล้ว
เหนียว
กินข้าวพี่น้องเอ้ยมาเลยกินน้ำกัน
แกงเขียด
ตั้งเกียดตั้งเตียง
มันเห็นจะกินเขียด
อืมเขากินอยู่แล้วแบบ
ก็คือสม เอาน้ำคมเห็นดำเหมือน
เขานึกว่าเจ้าอันนั้น เขานึกว่าเจ้าเก็บทิ้งมา มาเสียเนาะ
อันนี้ยังเขียวอยู่
อืม
เอาบุมี่บ่ฟักน้ำคม มันอืดบ่นี่เขาที่ชมนี่
มันแก่เบิด
คันพักน้ำคมแก่ก็บ่เป็นหยังเอามาใส่มันคม
บ่มี
กินผักขี้ขม
แต่ว่าถ้าหน้าห้าบ่มีเนาะ
อืมบ่มี
คะแนนหลาย
นั่นบ่มีผักแยงบ่ แป้งโคโลอยู่
หน้าบันไม้คืออะไร มากินบ้านบ่ค่อยมีผักขะแยง มึงนี่แหละนี่ดูหน้าใต้กับมือ กินก้อยไข่มดแดงน้ำกันเด้อพี่น้องยามแลง
ตัว
หืม
ยังหอมมา
เอาเหรอ
คนไหนมันผลิตนะ
อืม
ออกมากระโดด หน้าเฮาเป็นอยากของเนาะตาคำปั๊ม
<laughs> เสียงเรา
ขนาดมาแม่ยังห้องขนาด นั่นคือยังบ่ได้ห้อง แต่บ่มากบ่กิน
มากิน
ห้อยมันบ่มา อันมากบ่ได้เจือมัน
มันก็เปิดดังให้มันเคยสิครับ พวกเขาก็เปิดดังให้มันก็เปิดดัง
แล้วเรายังแม่ว่าคนลังปวดเนาะ
เขากินทั้งชั้นกันคือโรบิโกะจอแต่เพิ่ม
กินข้าวนี้ก็
จะคัน
คันหนึ่งและมีหมูมาเลย
เกิดมันเองที่
เอาแต่เก่าเขาไม่ได้เคยมาดอก
เขากินยังก็
ต้องชั้นกันเหรอ
อืม
คอยเฮียนกัน
อืม
ใกล้เฮียนกันมาทางปัง หกคนนะเปล่า
ว้าว
หกคนงานสำเก่า
อืดได้หลายคนอืด
มันทำนาทีกันเลย
หลายคนใครแน่วะ คือแบบมาเห็ดนะข้าวหอยมันนี่เลยเขาเห็ดเองค่ะ
อ้าวบ่แน่บ่ได้เลย
คือโกง
เอากิโล
ไปคอผิดคอเดียวอะ ไปมาหนาวเลยไม่ได้คอ
เออเบิด
ดูยังไข่ เขายังไข่เดี๋ยวต้มเป็ดเทือนพันเจอในเดือนบอเบส
เอาถุงมือ
เอาไปเรื่องฮะ เบิร์ด
อืม ปวดละ
เขามาหุงนะฮะ เดี๋ยวมาขอ
เข้าไปกินน้ำหุ่งอยู่วะ
จะมาอย่าง
แพ็กแกงขาดเลย
อืม
ไปถ่วงเขาหายได้บ่นบ่ยาว มันเปลี่ยนหอกที่ปฏิเขาบ่ได้
ผู้ได้จ้างกับผู้นั้นก็ไปเบิ่งเอาเอง เพื่อนกันแหละเอาผู้อื่นไปตีเขาก็ให้
อืม
เจ้าบ่เป็นเจ้าของเขาก็ว่า
เนี่ย
เขาบอกว่าเราเป็นอยู่บะ
เอ๊ะ อ่ะก็เจ้าพังบ่ได้พังเพลงเนี่ย
ฮะ
เอาฟังเพลงอ่ะเพลงเหนือขึ้นอาหารขายเครื่องอะไรเนี่ย
เพลง
อาหารก็เครื่องเล็กน้อยนะครับ
ลงปวงเป็น
อืม
หนังเขาพังเขาเป็นเพลงระด้านะไม่ได้เพลงเวียดเพลงจีน
เราไม่เห็นยังเลย
ในของหามันก็เรียกแบบแล้ว
ตัวอะไรนะ
หลังตัวไก่
ตัวอะไรก่อน
หืม
ยังน้ำตัวอะไร
จังเลย เขามานอนพักนะ
ธรรมจ้างเงินจ้างในบ้านเฮานี่แค่แน่บ่
อืม ไปกิโลแจกไป
หมุนที่เบิดจะก็ใส่เล็กบ่ใส่เล็ก
แตะแตะใส่พวกบุเปียกใส่ไปเลยแตะใส่
อืมเพื่อนปู เพื่อนปูหักไหม เฮ้ยดีอยู่เนาะเหรอ
อืม
มีแต่เล็กเราไปกำกับเด้
ล้างน้อยแล้วน่ะบ่ดีตัวก่อน
อืม
พอเราเฮ็ดได้นี่ก็ห่วย
โอ้สีเอา
น้ำลูกครึ่ง
เฮ็ดลงใต้กับเขาเลย เขาอยากใส่จำได้ก็ใส่เล็กเนาะมันเลยแหน่ลูก
อันนั้นจ้างคนเห็นเขาอยู่ผม ทำงาน
ผู้เจ้าอยู่
กูแลฟังกูแล
ผู้เจ้าอยู่ไทย เข้ามา
ว่ามีแต่ลูกอยู่ นั่นไม่เท่ากับเท่าค่ะ
อืมอืม
จ้างเขาเห็น
อ๋อ
ใช่ทำงานแล้วเขาก็ ทำงานในที่ดิน
อืมคือว่าถือโกงบ่
เพื่อน
คือโกง
พุ่งเขาก็ มีการพนัน
ไปเลี้ยงงัวบ่
นั่งรถสิ
แล้วเราหลังรถ อืม หลังรถใหญ่นี่
ในอู่มัน
อืมอยู่อู่
เราเคยบอกให้พังอยู่ปะเนาะ เคยบอกให้ FC พังอยู่ปะเนาะ
แล้วคือ
คือโกงเราไปล้างรถเนาะ โกงเงินเดือนไปหน่อย เดี๋ยวพี่น้องไปถามเบิ่งเด้อสองน้องมอด น้องเยี่ยม
แล้วมา
อืม
พอน้องมอดน้องเยี่ยมเนี่ย ไปทำงาน ล้างรถแหละเฒ่าแก่โกงเงินเดือน บ่ได้จักเบียบาทเลย
หัวใจบ่
เขาก็ผลิตมา โอ้
บ่ใจเดือนหนึ่งบ่
10,000 กว่าบาท ว่าจ้ะ
อืม
ที่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วอยู่แล้ว
อืมมันกว่าบาทก็หลายแล้วเนาะ
เงินเดือนหา6,000เมื่อกี้
หลายเหรอ เราจะได้10,000 บาทเนาะพี่น้อง ทำงานนั่นถูรถจนนั่น
มือ
มือเลาะมือยังเบิดหมดแล้ว
ก็เลยได้ไปเพื่อดังหน่อยๆนะเขาก็พอได้ซื้อดิน
อืม
ปีคือ30,000บ่คือ35,000
30,000บ่ดิน
เรียนบอลอยู่นะ
มันก็บาทรวม จะขาย
อืม
ก็จะขายไปหลอกไปหลอกเนาะ
ห่วงเจ้าอยู่
อืม
ออกไป
ไปทางใด
เขาก็เบิ่งโทรทัศน์ เดี๋ยวว่านั่งมาก็จักเบิ่งมาก็ได้กินกับเขาซ้ำ
แม่นะหาดองดองอยู่
ยังยัง
สิไปต่อมันชน
ไป
แม่น
แม่มสิไปนำบ่
อ๋อก็ที่ลงหวย
เขาก็ไปแต่เพื่อนเขาเหมือนที่
เขามีหลอดไพ่บ่หรือต่อนั่นแหละ
เขาก็มีใคร
เขามีเอ็มที่สามของ
มันที่ตาไปอื่นเอา
เขาก็ได้ เขาก็จะไปอีกก็คือกัน <laughs> นี่เลยน้องเขาเฮ้ย
อืม
นี่แหละพี่น้อง
ไปลอง
แซ่บแซ่บขอบคุณที่เข้ามารับชมนะพี่น้องเด้อล่าเลย
สุดก็
ได้เนี่ย
ยังใหม่ก็
เปิดสิเด้อค่ะ
อืมสบายดีพี่น้องไปกับอินปะ
กินแล้วแล้ว
ลาแบบพี่น้อย